อ่อนลงในสัตว์ตัวแข็งมันแข็งกูไอ้เหี้ย โอ้อ่อนทุกตัว
ให้เขาเติมป่ะน่ะ
แต่แค่ กระโปงกระปูกระปูกระปุกกระโปกกระโปก กระโปก นี่กดมันก็ไม่กดมันก็ ไอ้สัตว์ กูเว้ยกูสเปนเว้ย ซิโก้ซิโก้
กี่โมกะโล โดนนั่นไง
ถุย
โด รับได้ว่าเออเดกะโล
คาต้าคาเอ้ยไม่ใช่คาซิยาสองพันสิบเอ้ยสองพันสิบดีวะ
ไม่ดีมั้ง
คาซิยาสอ่ะ
อย่างดีอ่ะ
แปดดีค่ะ
ศูนย์แปดก็ดีอ่ะศูนย์แปดสี่อีอีแดง
อืม
ศูนย์แปดอียูอ่ะ
เหรอเลยฮะ
ขอนำทุกท่านมายังเกมที่น่าตื่นเต้นในนัดนี้ มีผมอดิศรพึ่งยาและคุณวิรศักดิ์นินกัดบรรยายครับ
คุณอดิศรครับเกมใหญ่แบบนี้เป็นนัดที่พวกเรารอคอยกันอยู่นะครับ
เฮ้ยมันเอาอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ย
พาบอลหนีไปกับตัวเองครับยิงแล้วครับและพวกเขาได้ประตูครับ
เนี่ย กูว่ามึงกูว่ากูมาฝึกฝึกใหม่แล้วใช่ไหมใหม่ละ มึงไม่ค่อยโกงเลยจริง
มีประตูแล้วครับเกิดขึ้นเร็วมากครับนาทีที่สองครับ เฟร์นันโด ตอเรส ดาวิด บียา
เดี๋ยวเขาก็นี่ล่ะ
เขาต้องการเพื่อนมาช่วยนะครับเอดานาซาเล่นบอลจังหวะนี้ได้เยี่ยมครับ
กูว่ากูไม่ละกูไม่อยากให้มึงหลุดละ
เขาพยายามหลอกคู่แข่งครับ กองหลังบล็อกออกไปครับ
นี่ห้าดาวกูสองดาวพอหรือไอ้เหี้ย
ลาสยานินเตล่า
โอ้นอนนอนนอน
ผู้ตัดสินชี้ให้เป็นฟรีคิกตรงนี้ครับ
งอ ดูไอ้แบงค์ดู
มิเกล เอสเซียง ฮาเวียร์ เอนันเดส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละสกปรกแล้ว
ยายาตูเร่
ดูครับ
ไอ้สัตว์มึงสะกิดมึงมึงสะกิดขาพี่อะไรอ่ะโอ
ทีมนี้เล่นได้ดุดันนะครับเพราะว่าคน้ที่ได้บอลนั้นมักจะมีเพื่อนร่วมทีมคอยขึ้นมาเติมครับ
อยากดู
อย่างน้อยหนึ่งหรือสองคนครับ
โอ้ม ยิงแล้วก็
เจมส์
ดูเขาไม่ได้หรอกพี่อาจ
ซอนฮึงมิน ฮาเวียร์ เอนันเดส ชิชาริโต้
เฮ้ยมึงส่งให้เป็นมั่วไม่ไหนไอ้เหี้ย เออเออเออ
เขามีพื้นที่ครับและผู้ตัดสิน่ชี้ไปที่มุมธง
โธ คาสิยานมึงนี่แม่ง หัวตัวยิบหายเลยไอ้เหี้ย โอ้โหนิดเดียวนั่นแหละแม็กถ้าพี่หมกนะมันเสร็จกูแล้ว
เฟร์นันโดตอเรส เป็นการตัดสินที่ยอดเยี่ยมมากๆครับให้เล่นต่อครับ
เออ
คือมันเป็นฟรีคิกก็ได้ครับแต่เขาไม่ให้ครับ
ผมหมายถึงว่าไม่ค่อยเห็นด้วยกับการตัดสินของเขาสักเท่าไหร่ เพราะว่ายกเว้นจังหวะนี้ครับ
อ่าตัวเล่นเล่น skill โหด
ดูแล้วเพลินตาจริงๆ ซอนฮึงมิน
แพ้ยาหนึ่งแล้วก็ดี
มาซูคิช
โอ้
ผู้ตัดสิน
โอ้
ว่ะ
ให้ฟรีคิกในจังหวะนี้
ยเล่นแรง
ดูดูดูขากูด้วยดูขากูด้วย
ลามิเลส เอสเซียง ทิชาลิโต้
เฮ้ยโง่อ่ะโง่คนโง่มันเนี่ย
อาซา บิยา
โง่อ่ะ skill ห้าดาวอ่ะ skill ห้าดาว
น่าดูจริงๆครับ ยายาตูเร่ ดาวิดบิยาเฟร์นันโดตอเลส ผ่านบอลได้ดีมากครับ
แล้วอดแล้วมึงมึง
เปิดบอลเข้าไปถูกกองหลังสกัดออกมาเอาละครับจะเป็นลูกตั้งเตะ
พี่แม็กเปิดตรงตัวโกให้ข้ามหัวโกแล้วมันจะยิงเอง
เขาเลือกมุมยิงแล้วข้ามคานครับ
โอ้ยเปิดอย่างนั้นยิงได้
โอกาสทองนั้นหลุดไปเลย
พรุ่งนี้กูมีแล้วพรุ่งนี้กูคุยแหละ
มัตฮุมเมลส์
หลุดแล้ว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 นี่หลุดแล้วหลุดแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้โหนี่แหละครับเกมแบบนี้ครับเข้าปะทะกันแต่สุดท้ายเป็นกองหลังครับ
โคตรโกงไอ้ตัวแม่งเนี่ยโอ้โห ดูตัวมึงนี่โคตรนี่เลยไอ้เหี้ย
ยาย่าตูเร่เอดานาซา ดาบิดบิยาเปลี่ยนทิศทางได้ฉลาดครับเล่นกับบอลได้สุดยอดครับ ความมั่นใจและคุณภาพในการเล่นกับบอลครับ
อะไรเขาบอกกูเล่นที่อะไร
เยี่ยมครับเกมรับยากก็จริงแต่ว่าทำได้ครับ
ไม่น่าเกลียดหรอก อย่านะอย่านะ
ไมเคิล ดาวิดบิยา
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
จังหวะนี้ต้องแย่งกันต่อครับ
อืมตัวแข็งอะไรมากตัวแข็ง
ดาวิดบิยา ยิงไปแล้วครับวันนี้ฟอร์มสุดยอดมากเลยนะครับซัดไปแล้วนะครับแล้วก็ลุ้นอีกครับ
เขาน่าจะได้ลูกที่สองแล้วนะครับ
เฮ้ยอะไรได้บอลอยู่แล้วไอ้เหี้ยโหแย่งอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เอดานาซา เล่นกันได้ดีครับไปยังพื้นที่ว่างครับ
โอ้ยแม่ตัว
แล้วก็ได้ยิงประตูที่น่าทึ่งเขาทำได้อย่างไร้ความกดดันครับ
เขานิ่งเอามากๆเลยครับ
โอ้ยลาว
เลือกมุมแล้วก็ยิงเข้าไป
เป็น สองศูนย์ ครับ
วิ่งเราก็วิ่งธรรมดา นี่ไงนี่หย่อโง่เจาะเจาะ
สี่สิบห้านาทีแรกครับจบลงแล้วครับพักครึ่ง
สัตว์
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มครึ่งหลังแล้วครับ คลาสเตียนฮุนเจล่ามาซูคิช มีพื้นที่ให้เล่นแล้วครับตอนนี้แม่วันนี้พลาดตลอดเลยนะครับนักเตะคนนี้
โอ้ยยิงไกลอ่ะยิงไกลยิง ยิงไปดักดักโดมเลยเฮีย
ปกติแล้วเขายิงไม่พลาดนะครับ คู่แข่งรอดตัวไม่โดนยิงจากจังหวะนี้
เออ รู้ไหมแหกทั้งน่ะ
และก็เปิดบอลขึ้นหน้าไปนะครับจังหวะนี้ทำได้ดีมานซูคิชใกล้มากครับธงยกขึ้นมา
มันสีนี่มันผมจะเอาไป
คนวิ่งออกตัวได้ดีแต่ว่าคนส่งช้าไปหน่อยครับ
เออ ไปดูแผงคอนเทนดีกว่า
น่าจะส่งบอลเร็วกว่านี้เลยล้ำหน้า
แล้วก็เรียกพรุ่งนี้มา คงจะหลายพอสมควร
เจมส์ มานซูคิช
โอ้ยปิวไอ้เฮียนี่มัน
อาราบายายาตูเร่เฟร์นันโดตอเลส
skill กูให้หลอกไอ้อาร์มนี่หว่า
บิยา ให้บอลเคลื่อนที่ไปครับนี่คือสิ่งที่สำคัญ
โอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้วเจมส์เกตวิ่งไปไหนไอ้สัตว์
ยายาตูเร่ และก็จะเป็นลูกนิ่งนะครับ
สปอยแล้วไอ้เฮีย ไม่ไหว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 สปอย
จังหวะเข้ายิงนะทำได้ดีนะครับแต่ก็เฉียดไปนะครับ
โอ้ยแม่มันเข้าเลยอะ
คุณอดิศรครับ
แม่งเกือบร้องไห้เมื่อกี้กู
ต้องมีการหลอกผู้รักษาประตูบ้างนะครับ
ฮุมเมลส์ ยาย่าตูเร่ ไมคอน เอสเตียง อาซา เฟร์นันโด ตอเรส
หนึ่ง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 
เกือบล้มนะครับ แล้วก็น่าจะได้ฟรีคิกแต่ว่าเขาก็ไปต่อ เอดานาซา เล่นต่อไปครับ โอ้โห ทำได้สวยมากครับ ลามิเลส
โกกูอะ
เสี้ยววินาทีจริงๆครับกองหลังมาทันครับ
ไอ้ไหน กรรมการอะของกูเว้ย
super save เลยนะครับ
ไม่ต้องกลัวกรรมกรรมการของกูกรรมการกูซื้อตัวเอง
เป็นบอลของเขาครับตอนนี้
ไม่เคยฟาวหรอก
เฟร์นันโด ตอเรส ดาบิด บียา
เอาเอาไอ้เหี้ยเล่นดูเล่นดูเล่นดูเล่น
โอ้มีเตเล่ด้วย
จังหวะนี้น่าจะได้ครับ แม่ดูแล้วเขาหิวกระหายในการยิงประตูจริงๆนะครับได้ไปหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ความมั่นใจมา
แม่ ลูกนี้สวยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ
แล้วนะครับต้องการอีกครับ
้
เกมในวันนี้ถือว่าเขาเน้นมากเลยครับ
ยายาตูเร่ คนที่ไม่มีบอลนั้นเคลื่อนที่มาช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เยอะเลยครับ
เมื่อกี้มันไม่มันไม่โดดเตะใต้คอกูเลยไม่ใช่ไม่หลับ
เจมส์
โอ้โหแม่
ผ่านบอลไม่ดีครับป้องกันดีครับเอดานาซา
มึงเตะแค่สูงเลยไอ้สัตว์ อ้ว
และนั่นก็ทำให้หยุดเกมรุกได้เจมส์
เนี่ย เนี่ย
คุนเตล่า
มั่วกูมาขั้นเทพแล้ว กูล่า
พยายามที่จะเก็บบอลเล่นครับแต่บอลหลุดไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหลุดแล้วไอ้สัตว์ไอ้ตอแหล
มีพื้นที่ให้เล่นแล้วครับ
มึงมึงนี่แม่ง
ไอตอแหล
ตอนนี้
เกียนเกียน
ตัดได้โดยตอเลส
เอาไอ้เชี่ยแม่งอีกอุ้ยเจริญ
แล้วก็ยิงในที่สุดครับพวกเขาเกือบจะยิงประตูนี้ได้ครับ
กูด่าไอตอแหลที่หลังนะ เขาด่ากู
โกงหัวแตกมั้งน่ะ
เดี๋ยวเขาด่ากูแน่ กูด่าเขาไอตอแหล
ยายาตูเร่
ชึ่ง
ซอนฮึงมิน
ชึ่งแล้วก็ชึ่ง
ฟาว
ผู้ตัดสินไม่จำเป็นต้องหยุดเกมจากการฟาวล์นะครับเขารู้ดีว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ
อาจารย์เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ให้ไม่ให้ฟาวล์ด้วยนะ
ใช่เลยครับตัดสินทำได้ดีมาก ตัดสินดีจริงๆครับ
ฮ่าโง่อะ
ดูดีครับการจ่ายบอลได้บอลแล้วนะ
โง่อะเอ้ยอะ
ทำเป็น
ครับผู้รักษาประตู เปิดเข้ามาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
กูไม่คนล้ำเลยโก วิ่งหนีวิ่งแล้ว
อีกห้านาทีครับ
ล้ำหน้า
ถ้ากองหลังไม่สกัดบอลจังหวะนี้นะครับลูกผ่านเข้าไปอาจจะทำให้พวกเขาพบปัญหาได้ครับชาบีอลอนโซเป็นการเล่นที่ได้ลุ้นจริงๆครับ
โก ชึ่ง
ยืนปักหลักนะครับกองหลังกองหลังช่วยกันเล่นได้ดีครับแล้วสกัดบอลทิ้งออกไปเวลาเหลือน้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังเป็นการฟาวล์ครับมันจะต้องเป็นลูกตั้งเตะอย่างแน่นอน
เล่นตะกร้อเลยดอกแล้วดอกแล้วดอกแล้วมันนี่ก็เริ่มดอกแล้ว
เจ็ดเลยพี่เจ็ดเลย
วิ่งนี่
หมดสิทธิ์เลยนะครับบอลนั้นพุ่งเข้าหาผู้รักษาประตูสบายๆครับปลอดภัย
แต่โอ้ยมินโด
โหฉลาดมากไอ้เหี้ยบางบอลแล้วก็เตะไอ้เหี้ย
ดูนะครับผ่านบอลแล้วก็ผ่านบอลแล้วก็ผ่านบอลครับ
เอาตอนเล็กอยู่แล้ว
วันนี้ถือว่าพวกเขาผ่านบอลกันทั่วสนามด้วยความแม่นยำมาก
โอ้ยแม่หลอกแล้ว
เป็นโอกาสประตูทำดีครับไม่อย่างนั้นก็จะเสียประตูที่
อยากต้องกินเลย
ป่านเนี้ยโกกู
สองครับ
คนยิงมั่นใจเกินร้อยนะครับแต่ว่าคนเซฟสุดยอดกว่า
อันดับหนึ่งแล้ว แม่ยิงเข้าสองลูกไอ้สัตว์ ยิงดิยิงดิ
โอ้โหนี่เป็นจังหวะที่หวาดเสียวนะครับแต่ก็ยังป้องกันได้ดีผู้ตัดสินให้เป็นลูกเตะมุมนะครับและจะต้องไปเตะมุม
นี่ครับพี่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 เอา ลูกเตะมุมกี่ นี่
ยิงได้ดีมากเกือบจะง่ายเหลือเกินนะครับพวกเขาได้อีกหนึ่งลูก
อะไร เฮ้ย เฮ้ยพี่จะเช็ค
ช่องว่างระหว่างสองทีมนี้เกิดขึ้นเพราะประตูช่วงท้ายเกม
จะเช็คมึงมองมึงมองเฮียอะไรอ่ะ
แต่ว่าพวกเขาก็ครองบอลตั้งแต่ต้นเกมจนจบสมควรเป็นผู้ชนะนะครับ
เฮ้ย โชว์ที่มันเอ๋อนี่หว่า
สามต่อหนึ่งครับน่าจะมีประตูเกิดขึ้นอีกครับ ยาย่าตูเร่บอลหลุดไปครับเข้าปะทะได้ดีมานซูคิช
แล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ว
คลาสแยนฮุนเทล่าได้ลุ้นครับ
เฮ้ย
โง่แล้วไอ้โง่แล้วไอ้
โอกาสมาแล้ว สามารถรับมือกับจังหวะนี้ได้
โง่หนึ่งเต็ป
เอาเงินไหนวะมันลบไปแล้วเหรอ
เฮ้ยโง่หนึ่งเต็ป
เออ
คนแหลกพอก็ได้บอลไหนมา
ทักษะที่ร้ายกาจประสานงานกันได้ดีครับจังหวะนี้ทักษะยอดเยี่ยมได้
เฮ้ยเล่นจริงเหรอเนี่ย
เฮ้ย
จังหวะเตะมุมแล้ว
ไอ้เช็ค มึงเช็คเช็คแม่งที่หาย เออกันยาย คือลืมไปเหี้ย
เข้าบอลได้ดีนะครับ
อืม
ไมเคิล
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งหนีบอล
เล่นกับบอลด้วยทักษะที่ยอดเยี่ยมครับมานซูคิชและกองหลังก็แย่งบอลมาได้ เอาละครับหมดเวลาจริงๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูต่อกัน